ครับนี่ก็ทำโรง เพาะหรือว่าเลี้ยงต้นกล้าไม้นะครับ ทำโครงครับทำโครงก็ทำขึ้นโครงไม้ไผ่แล้วก็แสลมสีดำเข้ามา ขึงอีกนะครับยังไม่เสร็จวันนี้ก็เป็นโครงไว้ก่อนนะครับ ก็เราจะ อนุบาลต้นไม้นะครับแล้วก็ทำโครงไว้ นะครับ รองอาร์ตทำคนเดียวนะครับ นี่ครับ ก็อีกมุมหนึ่งของโรงเพาะชำนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไม้ไผ่เช่นกันครับ เอาไว้ขึงสแลมสีดำนะครับล้อมรอบ นะครับเพื่อรับแสงอาทิตย์น้อยนะครับ เป็นโรงเพาะชำอนุบาลต้นไม้ โอเคครับวันนี้ก็ขอ จบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันกัน วันพรุ่งนี้ครับจะทำต่อนะครับวันนี้เหนื่อยแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ